ก็รู้สึกแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใส่เหล็กเลยอะค่ะ รู้สึกว่าฟันมันก็ เหมือนค่อยๆเคลื่อนไปกับเหล็กที่คุณหมอใส่ให้ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็การสบฟันดีขึ้นครับผมการยิ้มการอะไรก็กล้าแสดงออกมากขึ้นกล้ายิ้มมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธิดารัตน์บัวนิลนะคะ ชื่อเล่นชื่ออันอันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับชื่อธเนศหลวงศรีนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ ที่นี่ก็อยู่ใกล้บ้านครับผมอยู่ใกล้หมู่บ้านครับ
เริ่มแรกนะคะก็คือแฟนมาทำงานที่เนี่ยค่ะ แล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านข้างๆคลินิกเนี่ยค่ะ ก็เดินผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกว่าอยากจะจัดฟันก็เลยลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ คุณหมอก็ถามว่าทำไมถึงอยากจัดฟันก็เลยบอกว่าอยากยิ้มสวย คุณหมอก็ให้เราตัดสินใจค่ะ ให้เราเป็นคนเลือกเอง คุณหมอก็จะแนะนำต่างๆสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกจัดฟันที่นี่ค่ะพอดีแฟนก็จัดฟันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าจัดอยู่ที่คลินิกที่สาขามหาวิทยาลัยอะค่ะ แล้วทีนี้ก็ไม่ได้กลับไปทำสักทีก็เลยชวนให้มาทำที่นี่ด้วยกันนะคะให้เริ่มต้นใหม่ เลยที่นี่ <laughs> เพราะว่าก็รู้สึกว่าก็บรรยากาศภายในคลินิกก็โอเค คุณหมอก็ใจดี ก็พี่ๆพนักงานทุกคนก็น่ารักดีค่ะ ก็รู้สึกแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใส่เหล็กเลยอะค่ะ รู้สึกว่าฟันมันก็ เหมือนค่อยๆเคลื่อนไปกับเหล็กที่คุณหมอใส่ให้ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็การสบฟันดีขึ้นครับผมการยิ้มการอะไรก็กล้าแสดงออกมากขึ้นกล้ายิ้มมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าคุณหมอก็ใจดีพูดเพราะแล้วก็น่ารักค่ะ พี่ๆทุกคนก็ใจดีนะคะ เวลาที่มาที่คลินิกสาขาพระราม 2ก็ตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาเขาก็จะมีสวัสดีกล่าวต้อนรับอย่างดีค่ะ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนค่ะ
ทำให้ไม่เกรงกลัวต่อการทำฟันนะครับปกติทำฟันทุกคนก็จะกลัวอะไรเงี้ยครับพูดถึงการทำฟันมาทำฟันอะไรเงี้ยครับก็จะกลัวเจ็บกลัวอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาแล้วมีการต้อนรับหรือการบริการที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสก็ทำให้ความตึงเครียดตรงนั้นหายไปครับผม
ที่นี่นะคะก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ พอเข้ามาทำฟันก็จะมีวัดความดันตรวจไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเช็คเบื้องต้นว่าเรามีไข้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
โอเค ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ